สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดึกครับ สี่ทุ่มเศษๆนะครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พี่น้องอสมครับ พี่น้องอสมทราบไหมครับว่าวันนี้เป็นวันอะไรครับ และวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวเคลื่อนไหวอะไรที่อสมควรรู้ที่เกี่ยวข้องกับอสมในบทบาทของอสมด้วยครับ ฟังรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ วันนี้เป็นสองวันนะครับเป็นสองวัน สำคัญนะครับเป็นสองวันสำคัญ อันหนึ่งก็เป็นวันสุนทรภู่ครับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองก็เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกครับ ไอ้วันต่อต้านยาเสพติดโลกนี่แหละ เกี่ยวพันกับกระทรวงสาธารณสุข เกี่ยวพันกับเกี่ยวพันกับอสมควรจะรับรู้รับทราบไว้ครับ ซึ่งในแต่ละปีนะครับ ทุกวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งเป็นวันต่อต้านยาเสพติด ของแต่ละปีนี่ ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีการทำลาย ทำลายยาเสพติดทำลายสารเสพติด ของกลางนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจับได้แล้วก็จับของกลางได้นี่ พอศาลตัดสินแล้ว ดำเนินคดีเสร็จแล้วนะครับส่วนที่เป็นของกลางนี้แหละครับ ใน มีการเก็บเก็บยาเสพติดหรือสารเสพติดจากของกลาง นี้ไว้ก็จะนำออกมา เผาทำลายนะครับทุกปีนะครับปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับและแนวโน้มการปราบยาเสพติดของรัฐบาลชุดนี้ มีอะไรที่อสมต้องฟังต้องรู้ รายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลั่นนะครับ จัดการยาบ้ายาเสพติดต้องยึดทรัพย์ไม่เช่นนั้นบำบัด รักษาไม่ลดก็คือ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่ ก็พูดว่าการการจัดการกับกระบวนการค้ายาบ้ายาเสพติดนี่ ต้องยึดทรัพย์ ถ้าไม่เช่นนั้นจะบำบัดรักษาไม่ลด คือคนเสพนี่ บำบัดรักษาไปยังไงก็ไม่ลด ถ้าไม่จัดการด้านยาบ้ายาเสพติดนี่ ต้องยึดทรัพย์นะครับ โดยที่กระทรวงสาธารณสุขวันนี้มีการเดินหน้าขจัด ยาเสพติดให้หมดไปนะครับ เปิดปฏิบัติการเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า continue to zero ก็คือทำให้เป็นศูนย์ ทำให้ยาเสพติดไม่มีทำนองนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษว่าทำให้ ทำให้ยาเสพติดหมดไปเดี๋ยวนี้อะไรทำนองนี้นะครับ ทำลายยาเสพติดให้โทษนะครับ วันนี้มีการทำลายยาเสพติดให้โทษของกลางรวมยี่สิบตัน จาก สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คดี มีมูลค่าประมาณ หกพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท มากที่สุดเป็น เม็ดแอมเฟตามีน เม็ดแอมเฟตามีนก็คือยาไอนะครับ ยาไอและแอมเฟตามีนก็คือยาบ้า รวม สิบเก้าจุดเก้า ตันนะครับ มากที่สุดก็คือเม็ดแอมเฟตามีน ทางด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่ายาเสพติดต้องยึดทรัพย์ไม่เช่นนั้นไม่หลาบจำการบำบัดก็จะไม่ลดลงนะครับ วันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับหัวข้อข่าวหลักๆก็คือ ได้ กำหนดการถือครองยาบ้าจากหนึ่งเม็ดเหลือหนึ่งเม็ด มีผลบังคับใช้แล้วนะครับและขณะนี้กำลังอยู่ในช่วง นำกัญชากลับเข้าเป็นยาเสพติด ซึ่ง กระบวนการการนำกัญชากลับเข้าเป็นยาเสพติดนั้น ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนผ่านเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมา มีผู้แสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งแสน คนซึ่งใน ในส่วนความเกี่ยวข้อง การปราบปรามยังต้องเน้นการยึดทรัพย์ด้วย เพราะเน้นบำบัดรักษาอย่างเดียวไม่พอจึงต้องมีทางออกในเรื่องการยึดทรัพย์ เป็นหลักด้วยควบคู่กับการดำเนินการต่างๆรวมถึงการเผาทำลายยาเสพติดในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการปราบยาเสพติด เช่นกันนายสมศักดิ์กล่าวนะครับ ที่ผ่านมานะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินกล่าวว่าที่ผ่านมาในเรื่องกฎหมายหากศาลไม่ตัดสินเราก็ไม่สามารถทำลายได้ แต่วันนี้หากจับกุมและพิสูจน์ว่าเป็นสารเสพติดก็สามารถเผาทำลายได้ทันที ซึ่งมีความรวดเร็วในการดำเนินการมากขึ้น จะเห็นได้ว่าโกดังของออ ย จะโล่งอยู่เรื่อยๆเพราะ เมื่อมีของกลางก็จะเผาทำลายตลอดนายสมศักดิ์เทพสุทินกล่าวก็คือ ตามกระบวนการการทำลายของกลางยาเสพติดที่จับได้และดำเนินคดีนั้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยศาลต้องตัดสินก่อน พอศาลตัดสินก็ จึงนำของกลางนั้นมาทำลายได้แต่ต่อไปนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินกล่าวว่า ต่อไป ไม่ต้องรอศาลตัดสินถ้าหากว่าจับ และพิสูจน์ได้ว่าเป็นยาเสพติด ก็สามารถเผาทำลายได้ทันที ก็ทำให้โกดังของ ออ ยก็คือองค์การอาหารและยานะครับโล่งอยู่เรื่อยๆเพราะมีการทำลายของกลางมีการเผาทำลายของกลางตลอดนะครับ ก็ อีกเรื่องนะครับ นายสมศักดิ์เทพสุทินให้สัมภาษณ์ กับผู้สื่อข่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขมีส่วนร่วมในการอนุญาตนำเข้าสารเคมีสารตั้งต้นบางชนิด หรือเป็นส่วนประกอบในเรื่องการผลิตเครื่องสำอาง หรืออื่นๆหากนำเข้ามามากเกินไปให้ต้องให้ตั้งข้อสังเกต ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ อะไรเกินเกินกว่ากฎหมายก็ต้องห้ามนำเข้า หากทำผิด ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างไรก็ตามมาตรการเหล่านี้จะช่วยให้กระทรวงสาธารณสุขบำบัด รักษาให้น้อยลงได้หากมาตรการต่างๆไม่ครบวงจรการบำบัดก็จะสูงขึ้น โดยหัวใจสำคัญของนายสมศักดิ์เทพสุทินกล่าวก็คือ ยึดทรัพย์จะเป็นการใช้ยาแรงกับผู้ค้าผู้ผลิตหากเราจัดการได้การบำบัดก็จะน้อยลงถ้าเราปล่อยปละละเลยดำเนินการไม่ครบวงจรตัวเลขการบำบัดก็จะมากขึ้น นาย สมศักดิ์เทพสุทินกล่าว เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดสารเสพติดนะครับ มันเป็นเรื่องกฎหมาย กฎหมายกำหนดว่า ตัวไหนเป็นยาเสพติดตัวไหนเป็นสารเสพติดครอบครองไว้เพื่อเสพได้มากน้อยขนาดไหนก็ล้วนแต่เป็น กฎกระทรวงสาธารณสุข เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขทั้งนั้นนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็จึงอยู่ในส่วนของกฎหมาย ยาเสพติด แล้วก็ อยู่ในส่วนของ การบำบัดผู้เสพ ถ้า ผู้เสพ โดนปล่อยปละละเลย ไม่ รับการบำบัด ให้หายขาดจากการเสพผู้ป่วยก็จะกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวช นะครับ พอเป็นผู้ป่วยจิตเวชปัญหาสังคมก็จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านต่างๆก็จะมีผู้ป่วยจิตเวชมากขึ้นมากขึ้นก็เป็นปัญหาเกี้ยวเวียนมาถึงอสมจนได้ นะครับเพราะเพราะว่าผู้ป่วยจิตเวชในหมู่บ้านต่างๆในประเทศไทยนี้นะครับ จะมีความยากลำบากในการ รักษามากนะครับ ตอนแรกเขาก็เสพสารเสพติดก่อนเช่นยาบ้า อะไรทำนองนี้นะครับ ต่อมามันทำลาย จิตประสาทพวกยาบ้าเนี่ยก็ทำให้ป่วยเป็นโรคจิต เป็นจิตเวช พอป่วยเป็นจิตเวชเข้ารับการรักษานะครับทีนี้ เข้าการรับการรักษาในผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยจะไม่ค่อยหายขาดเพราะไม่ค่อยกินยาญาติพี่น้องก็ลำบากที่จะเอายาให้กินบางครั้งก็เกิดการเออะเอรวาสอารวาสนะครับทำลายญาติทำลายผู้ที่เอายาให้กินทำร้ายร่างกายทำนองนี้นะครับ ก็เป็นปัญหา ถึงหน่วยงานหมออนามัยรพสตบ้างหน่วยงาน ด้านอสมบ้างทำนองนี้ จะต้องคอยสอดส่องดูแลให้เขากินยาเป็นประจำ ทีนี้ถ้าเกินกว่าเหตุเมื่อไหร่ ก็จะยุ่งมาถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าเอะอะโวยวายนะครับผู้ที่เป็นผู้ ป่วยจิตเวชนี่ ไม่กินยาขาดยาบ้างอะไรทำนองนี้ในที่สุด ก็จะไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าควบคุมไม่ไหวในระดับหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็เอาไม่อยู่ผู้ช่วยเอาไม่อยู่คุณหมอเนี่ยก็มีแต่บอกให้กินยาหรือบางราย ไปรับยาโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลให้ยามาฉีดที่รพสตทำนองนี้นะครับก็ทำได้ประมาณในด้านการบำบัดรักษานะครับ แต่ว่าถ้าเกินกว่าเหตุนั้นก็ต้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจมารับไปโรงพยาบาลส่ง โรงพยาบาลจิตเวชต่อไป ก็เป็นปัญหาปลายทางก็คือ ตอนแรกเนี่ยตอนที่ มีผู้เสพในหมู่บ้านก่อนเนี่ย จะเป็นปัญหาด้านการเสพ ตอนเขาเสพเนี่ยตอนเขายังไม่ป่วยเป็นจิตเวชเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยมันก็ยังพอไหวก็คือเอาไปบำบัดบำบัดก็คือทำให้ไม่เสพอีก ถ้าทำได้ก็จะกลับมาเป็นคน ปกติได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ บำบัดแล้วก็ไม่หายกลับไปเสพอีกบ่อยๆบำบัดแล้วก็ไม่หายกลับไปเสพอีกอยู่ทำนองนี้ในที่สุดก็จะ เกิดเสพเป็นระยะเวลายาวนานก็จะ เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทสารเสพติดนี่ในที่สุดก็จะก็จะกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวช พอกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็เป็นปัญหา เกี่ยวมาหาอสมในคุ้มไหนก็ ดูแลกันไปในการ ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทางคุณหมอก็กำชับให้อสมในคุ้มนั้นไปดูแลให้ ผู้ป่วยได้กินยาบ้างบอกญาติเขาให้เอายาให้กินตามวัน นะครับ ก็เป็นปัญหา ในที่สุดก็ ผู้ป่วยจิตเวชจะมีปัญหามากคือไม่ไม่ค่อยรับประทานยารับประทานยาไม่ตรงขาดยาก็เกิดปัญหาต่อไป ปัญหาเหล่านั้นมาจากยาเสพติดทั้งนั้นครับ ซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า ในการ มันเป็นเรื่องของตำรวจหรือกระบวนการหน่วยงานอื่นนะในด้านการปราบปรามเนี่ย ส่วนการบำบัดรักษาคนเสพมันเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะ ทีนี้การปราบ การปราบเมื่อโดนจับได้เนี่ยผู้ค้าเนี่ย นายสมศักดิ์เทพสุทินเขาก็บอกว่า ถ้าศาลตัดสินออกมาแล้วว่าเป็นผู้ค้าต้องยึดทรัพย์ คือใช้ยาแรงยึดทรัพย์ คือถ้าไม่ยึดทรัพย์เนี่ย มันแก้ปัญหาไม่ได้คนขายก็ยังมีมาก ตราบใดที่คนขายยังมีมากคนเสพก็ต้องมีแหล่งที่ซื้อก็จะเสพพอเสพก็จะเป็นปัญหาบำบัดบำบัดการติดยาเสพติดเนี่ยบำบัดมากขึ้นมากขึ้นคือมีงานให้เจ้าหน้าที่ได้ฝ่ายบำบัดเนี่ยได้ทำการบำบัดมากขึ้น ทีนี้ถ้าบำบัดแล้วมันหายก็ดีอยู่แต่ถ้าบำบัดแล้วกลับไปเสพอีกก็เป็นปัญหา เป็นปัญหาบำบัดไม่จบไม่สิ้นนะครับ ในที่สุดถ้าเกิดการบำบัดล้มเหลวเขา ไม่หายจากการเสพก็นำไปสู่การเป็นผู้ป่วยจิตเวชดังที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่แหละครับท่านพี่น้องอสมครับ วันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกครับพี่น้องอสม ก็นำมาพูดมาคุยกันก่อนนอนวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน สุนทรภู่ด้วยนะครับซึ่งตามตำรับตำราแล้วก็เป็น ปูชนียบุคคล ของประเทศไทยนะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟังครับคืนวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ